สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ วันนี้ครับผมจะมา สอนทุกคนดู GPS แบบละเอียด คือดูคลิปนี้จบ หาสมบัติเป็นแน่นอนครับ ผมย้ำว่าแน่นอน อย่างแรกที่ต้องมีนะครับก็คือเข็มทิศนะครับ แล้ว เราดูยังไงนะครับ ให้ทุกคนดูที่ด้านกลางนะครับที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่ มันจะมีพิกัด x y และ z นะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วที่ผมหาสมบัติไปนะครับ ก็จะมีค่าเดียวกันนี่เลย x y และ z คืออะไร คือค่าพิกัดของตัวละครที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับนะเข้าใจยัง ไปจบคลิปยอก มันคือค่าพิกัดของตัวละครที่เราอยู่ณตอนนี้ ส่วนในแผนที่คืออะไร คือค่าพิกัดที่ กล่องสมบัติมันอยู่ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องพาตัวเราเนี่ยไปที่พิกัดนั้นๆที่สมบัติมันอยู่ ส่วนวิธีการดูนะครับ ให้ทุกคน หันกล้องแบบนี้ ทุกคนจะเห็นไหม E N E N N W W นะ S ให้ทุกคนดูแค่ว่าN แล้วก็ S นะครับ ให้ทุกคนจำแค่นี้เลย N กับ S จะอยู่ขั้วตรงข้ามกัน ให้เริ่มจำจากตรงนี้นะ N กับ S จะอยู่ขั้วตรงข้ามกันจำก่อนอย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไม N กับ S จะอยู่ตรงข้ามกัน S กับ W จะอยู่ตรงข้ามกัน อันนี้ W นะ ตรงข้ามคือE พูดผิด ผมขอไป E กับ W จะอยู่ตรงข้ามกัน โอเค พอจะเข้าใจไหมE เดี๋ยวนะหา E ก่อน E กับ W จะอยู่ตรงข้ามกัน N กับ S จะอยู่ตรงข้ามกัน โอเค ต่อมาครับ ต่อมา เดี๋ยวผมจะเสกเรือขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนพาไปดู วิธีการดู GPS ว่าจะต้องดูต้องหายังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอออกจากเกาะก่อนนะครับผม โอเค นี่ ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้ว ทุกคนจะเห็นว่า ค่าพิกัดผมจะอยู่ที่ -800 กับ -600 นะครับ แล้วทำไม ถึงต้องดูสองค่านี้เป็นหลัก เวลาเราหาสมบัตินะครับ จะดูจาก x และ y เป็นหลัก ส่วนx และ z เป็นหลัก ส่วนค่า y คืออะไร ค่า y นะครับเดี๋ยวผมเปิดรูปนี้ให้ดูก่อน รูปนี้เลย นี่รูปนี้ผมนั่งทำมาสักพักเมื่อกี้เลย ที่ให้จำก็คือ ค่า x นะครับ x ก็คือ ค่าแรกนะครับ x บวก x บวกคืออะไร สมมติว่าเราอยู่ที่ นี่ เราอยู่ที่ลบ898นะครับ เราต้องการ ให้มันบวกนะครับ บวกก็คือลดจาก 898 ลดไปเรื่อยๆ จนเป็นค่าบวกที่ไม่ได้ติดลบนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อย แต่ผมการันตีว่ามัน มีประโยชน์ครับทุกคนแน่นอน โอเค จากนั้นครับ จากรูปนี้ทุกคนเห็นไหมรูปนี้นะ รูปนี้นะนี่รูปนี้ อ่ะรูปนี้ จากรูปนี้ครับ x บวกคืออะไร x บวกคือ e x ลบคือ w x บวกคือ e x ลบคือ w เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ x บวก เราก็ต้องค่อยๆขับไป สมมุติผมจะไปที่บวก 500 อ่ะ อันนี้ผมตั้งเป้าไว้เลย x 500 z 500 ผมจะตรงไปจนกว่า x จะเป็นค่าบวก กลับกันนะครับ ถ้าใครเป็น x ลบ ก็ให้ถอยหลังไปทางที่ w เอ้ยชน ให้ถอยหลังไปทางที่ w แล้วค่า x เราจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆ เห็นไหมไปทางที่ w นะ มันก็จะลดไปเรื่อยๆ ส่วนถ้าผมจะไปที่บวก 500 เราก็ต้องไปทาง e บวก e w ลบนะครับ บวก e w ลบ ของค่า x นะครับ ใครที่งงก็สามารถพิมพ์ค่าพวกนี้ไว้ในคอมเมนต์ก่อนได้นะครับ เราค่อย เอาออกไป โอเค ผมจะไปที่ x บวก 500 นะครับ x บวก 500 โอเค x บวก 500 ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค ตอนนี้ 400 กว่าแล้ว ผมจะขออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าการที่จะให้มันเป๊ะมันค่อนข้างยาก ตอนนี้ 493 ก็ใกล้เคียง ส่วนตัวเนี้ยผม z เนี่ย ผมยังเป็นลบ 400 อยู่เลย คือแบบมันแทบจะตรงข้ามมันอยู่แล้ว ผมจะทำยังไง ก็คือให้เราหันไปทาง S นะครับ ถ้าเราจะให้ค่า z กลับไปเป็นบวก เราต้องหันไปทาง S นะครับ เดี๋ยวผมหันก่อน หันไปทาง S ปั๊บ โอเค นี่ โอเคนะ S แล้วเราเดินหน้าไป เห็นไหมค่า z เราจะค่อยๆลดลงแล้วนะฮะ กลับกันครับ ถ้าเราต้องการให้มันบวกเพิ่ม หรือว่าเราต้องการไปมากกว่านี้ก็คือลบ 1,000 อะไรเงี้ย เราก็ถอยไปเรื่อยๆเลย เราก็ขับ ไม่ต้องถอยเขาได้นะ ไม่ต้องแบบทำแบบผมนะ เราก็ขับตรงไปนั่นแหละ แต่แค่หันไปทาง N นะครับ Z จะเป็นลบนะครับ Z บวกคือ S Z ลบคือ N นะโอเค ตอนนี้ คือถือค่า y เราจะบวกเพิ่มไม่เป็นไรครับ เรายังหลบเกาะแล้วเราก็กลับมาให้มันอยู่ค่าพิกัดเดิม โอเค ผมว่าผมน่าจะ พิกัดผมเนี่ยมันน่าจะตรงกับเกาะพอดีอะหรือเปล่านะ โอเค เห็นไหมเราก็นี่ได้ละ x 500 x 500 x 500ปั๊บ เดี๋ยวผมขอถอยมาก่อน ถอยไปทาง W x 500ส่วน y ยังเกินอยู่มันตอนนี้มัน600ใช่ไหมเราต้องการลบเราต้องหันไปทางทิศ n n อยู่ไหน n อยู่ทางนี้ n อยู่ทางนี้เอียงไปทาง n แล้วเขาวิ่งเข้าไปเห็นไหม y อ่ะถ้า y เราอยู่คงที่มันจะแทบไม่ลดเลยเว้ย เนี่ยเห็นไหม ถึงมันจะลดบ้างช่างมันเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้เคียงรัศมีที่เราต้องการที่จะไปนี่เห็นไหม โอเคประมาณนี้ นี่โอเค ถือว่าใกล้เคียงนะครับมันบวกลบ10แค่นิดเดียวไม่เป็นไรเพราะว่ากล่องอ่ะมันสีทองมันเห็นเว้ยแค่เราโดดลงไปในน้ำอ่ะสมมติถ้าอยู่เงี้ยถ้าพิกัดอยู่ประมาณ x 500 z 500เนี่ยเราก็ดูที่ y ครับทีนี้ y ง่ายๆเลยถ้ามากกว่า130อยู่บนบกจะอยู่บนเกาะถ้าอยู่ตรงนู้นยังไงเขาต้องมากกว่า130 140 150 160แต่ถ้าต่ำกว่า130คือใต้น้ำ 100% ครับนี่ดูเห็นไหมมันจะลบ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 ไปเรื่อยๆนะตัวนี้คือ75ครับ คือค่า y จะไม่มีทางติดลบนะจำไว้จะเป็นค่าบวกเสมอ ค่าบวกเสมอแต่อยู่ที่ว่าจะมากกว่า130หรือว่าจะน้อยกว่า130นี่ก็กลับมาที่รูปนี้เหมือนเดิมนะครับรูปนี้เหมือนเดิมนี่ ค่า y คือความสูงความเขาจะไม่ใช่ว่าความสูงคือระดับที่เราอยู่ถ้าเราอยู่บนเกาะสูงค่า y เขาจะมากถ้าเราอยู่ต่ำ ในน้ำค่า y ก็จะน้อย ส่วนค่า x x บวกคือ e x ลบคือ w นะ z บวกคือ s z ลบคือ n จำไว้ทุกคนจำไว้จำไว้ ถ้าจำไม่ได้ก็เข้ามาถามผมใน stream ได้นะฮะ ก็ผมจะ stream ทุกวันตอนเย็นนะครับ 5:30 ถึง 6 โมงนะครับเริ่มต้น ไปจนถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วแต่โอกาสนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดูใน stream ผมได้นะครับในแอป TikTok นะครับผม ส่วนลิงก์ TikTok อยู่ใน description นะครับเราก็จะมีกิจกรรมทำนะครับเปิด Trident เปิดออโรราอะไรต่างๆตกปลาจากปลาก็อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรในวันนั้นๆนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับใครที่รู้สึกว่ามัน งงหรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตอบให้นะครับผม โอเคหรือว่าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะฮะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ